อัปเดตข่าวสารของ realmadrid รอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ realmadrid ครับประเด็นหลักก็คือทั้งสื่อหลักสื่อรองแฟนบอลครับก็วิพากษ์วิจารณ์การทำงานของชาบี้อลองโซ่ครับมีข่าวออกมาว่าตอนนี้ครับห้องแต่งตัวที่ถูกแบ่งออกเป็นสองฝ่ายครับฝ่ายหนึ่งก็ตั้งคำถามกับชาบี้อลองโซ่ว่าทำไมนักเตะบางคนที่ไม่มีผลงานเลยครับแต่กลับได้ลงเล่นสองนัดติดต่อกันครับเวลาถามอลองโซ่ครับอลองโซ่ก็จะบอกว่าอ่า rotation rotation ซึ่งนักเตะกลุ่มนี้ไม่เชื่อครับทำให้เกิดรอยปริขึ้นในห้องแต่งตัวครับร้อนถึงฟลอเรนติโนเปเรสครับต้องลงมาห้ามศึกครับเปเรสบอกว่ายังสโมสรครับยังคงหนุนหลังชาบี้อลองโซ่แล้วก็ ให้ความเชื่อมั่นกับการทำทีมของอลองโซ่ครับเชื่อมั่นว่าอลองโซ่จะเป็นผู้นำในโปรเจกต์ใหม่ของสโมสรครับศึกนี้จึงหย่าไปครับถึงขั้นเอลชาลิงกิโต้ครับออกมาบอกเลยครับว่า ตอนนี้ครับชาบี้อลองโซ่ค่อนข้างโชคดีครับที่เข้าสู่ช่วงเบรกทีมชาติพอดีครับอลองโซ่จะได้มีเวลาคิดมีเวลาแก้ปรับตัวพอดีแล้วก็การที่นักเตะหายไปเข้าแคมป์ทีมชาติกลับมาทีบรรยากาศมันน่าจะดีขึ้นครับเพราะว่าจริงๆสโมสรก็ค่อนข้างตกใจครับเพราะว่าหลังจากชนะเอลกลาซิโก้ครับสโมสรคิดว่ากราฟของสโมสรจะพุ่งขึ้นครับที่ไหนได้ครับมันเป็นตรงกันข้ามครับดังนั้นครับอลองโซ่ครับจะต้องเป็นบทพิสูจน์ของอลองโซ่แล้วครับว่าอลองโซ่ครับจะพารวบรวมจิตใจของ ลูกทีมครับพากลับมาได้ยังไงครับอย่างที่เราบอกครับการวัดฝีมือของโค้ชครับไม่ได้วัดตอนช่วงฮันนีมูนครับตอนทีมดีอะไรมันก็ดีไปหมดครับการวัดว่าโค้ชเก่งไม่เก่งครับวัดกันตรงนี้ครับวัดกันว่าตอนที่ทีมเข้าสู่ช่วงวิกฤตครับว่าอลองโซ่ครับจะพาทีมออกจากวิกฤตได้หรือไม่ครับเพราะว่าหลังจากเบรกทีมชาติครับหลังจากนี้คือก็จะยาวแล้วครับ อย่างที่บอกครับพอเข้าเบรกทีมชาติครับอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากแฟนๆ realmadrid นะครับเราเห็นข่าวลือบ่อยครับข่าวการซื้อขายการย้ายทีมครับแน่นอนครับมันเป็นข่าวลือทั้งนั้นครับอย่างเช่นเรื่องเออร์ลิงฮาลันด์ครับฮาลันด์ครับเพิ่งต่อสัญญากับแมนซิตี้จนถึงปี สองพันสามสิบสี่ ครับอย่างที่เรารู้กันครับแมนซิตี้ครับไม่เคยเป็นสโมสรที่เดือดร้อนเรื่องเงินครับดังนั้นพวกเขาไม่ขายแน่นอนครับและยิ่งหันกลับมาดู realmadrid ครับตอนนี้ไม่ใช่ว่ามาดริดขาดนะครับมาดริดไม่ได้ขาดอะไรเลยครับมาดริดคือถ้ามองในอ่ามองในคุณภาพของนักเตะมาดริดคือซูเปอร์ทีมนะครับแต่ที่ขาดคือการปรับจูนการทำให้เล่นด้วยกันซึ่งแน่นอนครับหน้าที่นี้เป็นหน้าที่ของชาบี้อลองโซ่ครับอขอให้แฟนๆ realmadrid ครับมองครับว่าทีมตัวเองคือตอนนี้คือดีทุกอย่างครับไม่ดีอย่างเดียวคือวิธีการเล่นรูปแบบการเล่นครับขอให้ปรับครับคงต้องมาวัดกันครับว่าชาบี้อลองโซ่เขาจะปรับทีมออกมาให้ได้ดีแค่ไหนครับแล้วก็สำหรับแฟนๆที่เข้ามาล้อพวกเรานะก็อยากให้บอกนะว่าตอนนี้คือพวกเราครับยังเป็นจ่าฝูงของลาลิก้านะครับแล้วก็ในรอบลีกเฟสนะครับเรายังอยู่อันดับหนึ่งในแปดนะครับทีมไม่ได้เสียหายอะไรเลยครับแค่ช่วงนี้อาจจะเปนิดหน่อยครับไม่เป็นไรครับให้กำลังใจกันครับสู้ๆครับอารามาดริด